อั้ม พัชราภา คลิปชวนไปตลาดของตัวเองสวยมากมองแค่หน้าไม่ได้จริงๆงานนี้บอกเลยว่าแฟนคลับของตัวแม่อย่างอั้ม พัชราภาต้องไม่พลาดกันแน่นอนที่จะได้เจอตัวจริงของอั้ม พัชราภาที่จะมาเปิดตลาดของตัวเองงานเดียวที่รวมของกิน feel แฟชั่นและความสนุกที่อั้มเลือกเอง สายกินสายช็อปสายถ่ายรูปและไฮไลท์สายมูกับหมอดูส่วนตัวของอั้มเอง ครบจบที่นี่ และคลิปล่าสุดที่อั้ม พัชราภาโพสต์ชวนแฟนๆให้มาเดินตลาดด้วยตัวเองบอกเลยว่านอกจากเสียงของอั้มที่ฟังเพลินมากแล้วนั้นความสวยของอั้ม พัชราภาก็ทำเอาแทบลืมฟังรายละเอียดของงานไปเลยมองแค่หน้าไม่ได้จริงๆเพราะอั้ม พัชราภาสวยไปทุกสัดส่วนทุกท่วงท่าสมกับเป็นตำนานความสวยเซ็กซี่ และเพราะความสวยของแม่ก็เลยมีแต่คอมเมนต์ชมเช่นสวยมากไปไปค่ะน่ารักมากค่ะพี่อั้มสวยมากกกสวยจังชอบอั้มมากกกกสวยที่สุดดดนางฟ้าที่สวยที่สุดฉันอายุ 28 แต่ดูแก่กว่าพี่อั้มหลายเท่า 5555555 ฉ่ำมากกกกแม่อั้มสวยมากสวยกินคนแซบมากกแม่เด็กมากกกสวยเกินไปแล้ววววสวยมากแม่สวยมากพี่อั้มงานนี้ต้องไม่พลาดสวยที่สุดเซ็กซี่จังสวยจริงๆจริงๆตั้งแต่เจออั้มอั้มก็ไม่เคยมองใครสวยอีกเลยครับผมพี่อั้มเด็กตลอดไปปปปสวยตลอดกาล